สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็น โอกาสดีนะครับที่ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีป้าโมนะครับป้าโม มอบ เงินมาให้จำนวน 5,000 บาทนะครับ ซึ่ง เป็นเปรียบเสมือนกับ ช่วงเวลาที่ดีของฮีโร่กับ ราตรีนะครับ เพราะว่าบางทีก็ ตอนไม่มีตังค์ก็ไม่มีแม่เนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้เนาะ ไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ป้าโมเห็น ถึงความดีของ ฮีโร่กับราตรีนะครับ ก็ได้มอบเงินมาให้ ฮีโร่กับราตรีนะครับ ก็ ขอบคุณป้าโมมากนะครับ
ขอบคุณป้าโมมากค่ะขอบคุณป้าโมขอบคุณพี่กิ๊กขอบคุณพี่แกงซี่ซี่ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่สุไทย มากๆค่ะ
และเราสองคนสัญญาว่า จะ นำเงิน ก้อนนี้นะครับ ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เราจะ โดยส่วนตัวของพวกเราคือต้องแบ่งให้ลูกๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ต้องส่งไปให้ลูกๆได้กินด้วย ยิ่งช่วงในเศรษฐกิจทุกวันนี้นะครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็เหลือตังค์อยู่200เนาะ ใช้อาทิตย์ละ100เนาะแม่เนาะ
ไม่ถึง2 อาทิตย์น่าจะอาทิตย์กว่าๆแต่เราไม่ได้ซื้อกับข้าวเพราะเราเงินออกเราซื้อกับข้าวไว้ ซื้อกับข้าวไว้หมดแล้วไง ซื้อกับข้าวหมดก็เติมน้ำมันเติมอะไรไว้แล้วก็เหมือนไม่ค่อยได้ใช้เงิน
คือเราสองคน อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์กว่ากำเงินไว้100ครับไม่กล้าใช้
เหลือที่สุดท้ายแล้ว
<laughs> ก็ ไม่รู้นะสองคนเนาะ มันไม่มีตังค์แล้วทำไงเนาะ ไม่มีตังค์ก็ คือเป็นเหมือนว่าเราน่าจะทำบุญมาเยอะเนาะเรามีนางฟ้า ท่านหนึ่งมาเห็นความดีของเราแล้วก็ ให้พรโดยที่เราขอในใจนะ แต่ท่านก็ให้พรมากับเรา ก็ ขอบคุณป้าโมนะครับ
ค่ะ ขอให้กิจการป้าโมเจริญรุ่งเรืองนะคะร่างกายป้าโมสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณป้าโมขอบคุณพี่สุไทยนะครับขอบคุณพี่กิ๊กนะครับขอบคุณแก๊งซี่ๆทุกคนนะครับ
อันนี้ป้าโมโอนตังมาให้ 5,000 นะคะ นับให้เพื่อนๆ
ไม่นับสิ
1 2 3 4 5อันนี้ก็จะแบ่งโอนไปให้ลูกด้วยค่ะ
วันนี้ลูกกี่พัน
โอนไปแล้ว1,000ตอนเช้า
อืมให้ลูกอ๋อให้ลูกแล้วพันหนึ่ง
เรากลางเดือนเดี๋ยวค่อยให้อีก ไม่ได้ให้เยอะให้เยอะกินเยอะ เพราะตอนต้นเดือนก็ให้ไปเยอะมากแม่แกเอา ไปใช้หนี้ อยู่บ้าน บางทีไม่มีเงินกินก็ยืมคนข้างๆบ้านกินอยู่ค่ะรอสิ้นเดือนก็โอนไปคืนเขา
สู้ๆเนาะเราต้องผ่านด้วยกัน
ค่ะแค่นี้แหละพ่อแม่จะไปทำงานแล้วไม่ทัน
โอเคครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ คือฮีโร่ ฮีโร่พูดไม่ออกเต็มอยู่ในอกนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณได้แต่พูดคำว่าขอบคุณจริงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
บ๊ายบายครับ